สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดู เจ้าบุญรอดเนาะ วันนี้โอ้อารมณ์ดีมากเลย ก็ อาการน้องดีขึ้นนะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะมัน ดูดูดูเขา เขาพยายามนอน ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่ติดตาม อาการบุญรอดเนาะ น้องป่วยมาได้เกือบเกือบสองอาทิตย์ละประมาณ สิบวันได้นะสิบวันสิบวันสิบเอ็ดวันได้ละ ก็อาการโดยรวมดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นมากเลย แผลน้องก็ แม่ทายาให้ ยาเขียว น้องเขาเลียเนาะแล้วก็ตรงหลังที่โดนรถชนก็ตกสะเก็ด ตกสะเก็ดหลังเขาขอดเลยนะตอนที่โดนรถชน ผมไม่รู้เขาชนยังไงโดนชนยังไงนะเพราะเรามาก็เห็น นอนพะงาบพะงาบอยู่ ข้างถนนแล้ว ก็เนาะ รักษาได้เท่าที่ดูแลเนาะดูแลได้เท่าที่ ก็สงสารน้องแต่น้องยังดุอยู่เลยเนาะ อยากให้เจ้าของมารับจังเลยเนาะสงสารเขาถ้าเกิดเขาเห็นเจ้าของเขาน่าจะ มีแรงมีกำลังใจที่ดีขึ้นนะไม่เห็นเจ้าของก็เลย อยากให้เขาเจอเจ้าของของเขา น้องเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานสักแค่ไหนก็ไม่รู้ ก็ใครที่รู้จักเนาะแถวแถวปั๊มบางจาก ตัวเมืองสระบุรีก่อนเข้าตัวเมืองสระบุรีเนาะ เราก็พยายามขับรถมอเตอร์ไซค์ตระเวนตามหาเนาะถามเขาว่าบ้านไหนหมาหาย แต่ตอนนี้ระยะเวลามันก็นานแล้วเนาะก็ ถ้าคนเป็นเจ้าของคงคิดว่าน้องตายแล้วมั้งเนาะหลายวันนะ ไม่กลับบ้าน น้องก็เนาะก็อย่างว่าเนาะก็ อันนี้แม่เพิ่งป้อนยาไปก็อาจจะซึมๆเนาะให้กินยา กินยากับขนมใส่ยาในขนมให้เขากิน เฮ้บุญรอดครับ บุญรอด ไงลูกหืม บุญรอด อืม เขาเลียกระจูของเขา กระจูเขามันฉี่เขาจะไหลออกตลอดเวลาเลย เขาจะขับถ่ายฉี่ออกตลอดเวลา แต่ระบบเขาถ่ายเขาไม่มัน อย่างท้อง ขี้นี่ก็ปกติเนาะขี้ได้ปกติแต่ว่าเรื่องฉี่นี่เหมือน ยังควบคุมไม่ได้ อืม จะพยายามนอนซบแต่ใกล้ยังไม่ได้นะใกล้ใกล้เขาแล้วเขา นี่แฮมแฮมเขาแฮมเขาจะกัด เขาแฮมเขาไม่ยอมให้เราใกล้ ก็หมาที่บ้านก็ไม่ได้รังเกียจเขานะก็ อยู่ด้วยได้นะไม่รังแกไม่อะไร มันเขาจะอยากลง ลงแล้วขึ้นไม่ได้นะ บุญรอดครับอืม สงสารเองจังเลยเนาะโดนรถชนมา หมาใครก็ไม่รู้ เจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้ ว่าไงลูกหืม ว่าไงครับ คิดถึงบ้านว่าลูกหืม คิดถึงบ้านว่า แต่เราเห็นน้องกินได้เราก็โอเคนะเขาเขากินข้าวได้ปกติกินข้าวกินน้ำกินได้ปกติเลยนะ กินข้าวกินน้ำ อืมยัง พอดีแก้วกล้วยจะวิ่งเขาก็มอง เงยมอง โอ้วันแรกที่เห็นเนาะน้ำตาไหลเลย นอนฟุบอยู่ข้างถนน เลือดเต็มขา เลือกได้แต่ลูกตาเกือกซ้ายเกือกขวาหัวเหยยกไม่ขึ้น ผงกหัวไม่ขึ้นเลย จากวันนั้นมาวันนี้ก็ ก็ดีขึ้นเนาะ โดยรวมน้องก็ดีขึ้น ยิ่งได้อยู่บนรถเข็นงี้เนาะน้องไม่ต้องมาคุก ฉี่ตัวเองก็ ไข่ก็ไม่บวมละไข่ไม่เป็นไร ไข่ ไข่ก็หายแล้วไม่บวมละอ่า ห้อยไปข้างล่างนน <laughs> ไม่ต้องไข่ไม่ต้องโดนขาทับ ไข่เขาบวมเพราะว่าขาเขาทับเขายกขาไม่ได้เขายกขาไม่ได้ ขาเขากระดิกไม่ได้ยกไม่ได้ นะดูเขาเขาไม่ยอม บุญรอดครับหืมยังไงลูก ฮะ อย่าดุหลายสิฮะ ดุทำไมนักหนาลูกหืม ไม่มีใครเขาทำร้ายหนูนะเลยฮะ ไม่มีใครเขาทำร้ายหนูนะ เขาก็รักหนูจะตายนะเอ็นดูสงสาร เอ็นดู เออนอนดีๆเดี๋ยวจะลุกไปไหน เลียอีกอะ ไม่ต้องไปเลียแผลตัวเองนะเลียแผลแล้วมันไม่หายสักทีเอาแต่เลียน่ะ มันแห้งแล้วก็อย่าไปเลียมัน ลื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อยู่บนโครงเหล็กไม่รู้ลื่นหรือเปล่า ชีวิตหมาก็เหมือนคนเนาะก็ เวลาเจ็บป่วยก็อยากมีคนดูแล อยากเห็นนู่นเห็นนี่ แต่อยู่บนรถเข็นรถตอนนี้เขาก็ บางวันแม่เขาก็ลากไปตรงถนนนะ ข้างนอกให้เขาได้ดูนู่นดูนี่ ถ้าเขาให้จับตัวเขาได้ก็อยากกายภาพบำบัดอยากจะยกขายกอะไรก็ดูลองยกดู เพราะว่าเขานอนนาน เนี่ยตอนนี้เห็นไหมดูสุขภาพดี สามารถประงกหัวขึ้นได้สูงเลย ประงกหัวได้สูง เรียกอะไรนะฮะ บุญรอด เรียกอะไรครับ เอออยู่เฉยๆไม่ต้องขยับเราจะขยับไปไหนนั่งหนา อยู่เฉยๆดิ อืม นางสารจังเลยเองเนาะ พูดไม่ออกเลยเห็นหมาเป็นอย่างนี้ ไม่รู้จะว่าไง แผลเขาครับที่โดนรถชนนะตกสะเก็ดละ เป็นแผลลึก ตกสะเก็ดก็คงปล่อยให้เขาหลุดออกเองอ่ะไม่กล้า แกะของเขา ขา ขาก็ดีขึ้นนะแห้ง โซนนี้ก็หายละเหลือโซนนี้นิดนึง ตอนนี้เขาเลีย พอเขาเลียแผลมันเหมือนมันชื้น แผลมันชื้นเพราะเขาเลีย แต่ก็ดีขึ้นนะแห้ง แมงวงแมงวันไม่ตอมแล้ว แม่เขาก็เอามะกรูดมาวาง ไล่แมงวัน <laughs> ไล่ยุง ก็ช่วยได้นะยุงกับแมงวันก็ลดไม่ค่อยมาตอม ช่วยได้เยอะเลย บุญรอดครับบุญรอด ไหนลูก มองนี้ มามองนี้ ง่วงนอนเหรอลูก โอ้ยหลับตาหลับตา สายฤทธิ์ยา โดนฤทธิ์ยาน้องนอนหลับนะ สงสารจังเลยเนาะหนูนี่ แต่ก็ แอบคิดนะถ้าเกิดเจ้าของเขามาเจอ เห็นสภาพนี้ คิดว่าเขาจะรับน้องไปต่อไหม เพื่อนๆว่ายังไง ถ้าเกิดมาเจอสภาพเนี่ย เจ้าของเขาจะรับกลับไปไหม ถ้าเป็นผมผมรับกลับไหม ความผูกพันที่เลี้ยงเขามานะ หมานะมันมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี อย่างเราเลี้ยงหมา หมาที่เราเลี้ยงเราก็รัก อย่างแก้ว แก้วเนี่ย เป็นหมาอารมณ์ดี ผูกพันนะก็เลี้ยงมันมาตั้ง ตัวนี้ตั้งห้าปีแล้วมั้งแก้วแก้วอะกล้วย งูเงอเข้าบ้านก็เห่าไม่กล้าทำอะไรแต่เห่าอย่างน้อยเวลาเขาเห่าเราก็เห็นเราก็รู้ ว่ามีงูเข้า เออจับมืออะไรลูกจับมือเหรอ เออไม่ต้องเลีย เวลางูเวลาอะไรเจอเข้าบ้านเนี่ยเขาจะเห่าเห่าเรียก เห่าแบบกระโชกนะเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยต้องมีอะไรผิดปกติ แต่เขาไม่กล้านะเขาไม่กล้าเขาไม่กล้ากัดแต่ว่า เหมือนกันไว้ไม่ให้พวกงูพวกอะไรเข้ามา อันนี้คือ แก้วเนาะแก้วกล้วยเขาจะช่วยกันลุม ส่วนตัวนี้ก็รอให้หายเนาะอยากให้หาย อาจจะต้องใช้เวลาเนาะอาจจะเป็นเดือนหลายเดือน ก็อยากให้น้องหาย แต่โดยรวมก็ดีแล้วเนาะกลิ่นไม่ค่อยแรง ฉี่กลิ่นไม่แรงเหมือนตอนมาแรกๆกลิ่นแรงมาก กลิ่นแผลกลิ่นอะไรสะสมไปหมดเลยเหม็นไปหมดเลย ถ้าคนไม่รักจริงๆก็เนาะ อยู่ใกล้ๆหน้าบ้านเราบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ก็ ก็ เนาะใคร ใครเห็นคลิปนี้แล้วมีหมาที่ว่าคล้ายๆกับหมาที่รู้จัก โดนรถชนก่อนถึงปั๊มบางจากเข้าตัวเมืองสระบุรีเนาะถ้าเจอเจ้าของหรือคุณคุณยังไงก็สะกิดเขาหน่อยเนาะให้มาดูเขาหน่อยไม่รับเขาไปก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มาดูเขาหน่อยเนาะเผื่อเขาจะได้มีแรงใจมีแรงฮึดเนาะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่คอยติดตามและให้กำลังใจน้อง ยังไงเราก็คงต้องดูแลน้องต่อไปก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับ ไว้เจอคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ดูอีกทีหนึ่ง